ชาติเก่าเราไปตอกตะปูเท้าใครเขาไว้ป่ะไม่รู้
โอ้ ทีนี้คุณหญิงหมอมีคำถามถึงอาจารย์ลักษณ์ด้วย
ครับ
คือในชีวิตเนี่ยเราเรา สนใจเรื่องความยุติธรรม
ครับ
สนใจเรื่องบ้านเมืองที่มันต้องมีคุณธรรม แล้วมันก็มีความเปลี่ยนแปลงจนอยู่ๆเราได้ไปทำสถาบันนิติวิทยาศาสตร์
ครับ
แต่ว่าวันนี้มันแทบจะล่มสลายคือมันเหมือน คนมาใหม่ก็มองว่าไม่อยากเดินตามรอยคุณก็ทำลายไปหมดเลยซึ่งไอ้ตัวนั้นเป็นส่วนหนึ่งแต่เราสนใจภาพใหญ่ค่ะอาจารย์ก็เห็นภาพใหญ่กระบวนการยุติธรรมในประเทศไทยเกือบไม่เหลือให้น่าเชื่อถือใจอ่ะอยากบอกอาจารย์ว่า ใช้เวลาที่เหลือตอนนี้แค่อยากรู้ว่า มันจะช่วยอะไรได้บ้างไหมคือไม่งั้นนะเราก็ควรจะปลีกวิเวกไปวัดได้แล้วมันเจ็ดสิบเอ็ดแล้ว
คืออย่างนี้ครับ ผมมั่นใจนะว่าสิ่งที่คุณหญิงสร้างและดำเนินการและทำไว้ไม่ว่าจะเป็นนิติวิทยาศาสตร์หรือเรื่องที่ทำนี้ก็ตามที
อืม
มันจะมีคนมาสืบทอดและสืบต่อเมื่อถึงเวลาอันควร เพราะฉะนั้นเนี่ย
ก็ทำไปเรื่อยๆ
ต้องทำไปเรื่อยๆครับ
อืม
คือดูจากดวงเนี่ย
อืม
มันมีเกณฑ์ที่จะได้เดินต่อแต่ประเด็นต้องรักษาสุขภาพไปดีผมพูดในขณะที่ผมดูดวงตอนที่ยังเป็นอาชีพนั่งรับดูดวงเนี่ย
ค่ะอ่าฮะ
ตามดวงนี้เนี่ย ก็เห็นว่า ดาวจรมากระทบคือดาวเสาร์จรกระทบอังคารเพราะนั้นจะเป็นงี้นะเสาจรกระทบอังคารจะเจ็บขาและเจ็บตา
อ๋อ โอ้ขานี่ใช่เลยค่ะ
จะเจ็บขาตาและเข่าจะมีเกณฑ์อุบัติเหตุเล็กลื่นหกล้มหรือมีปัญหาเรื่องขาเข่าตาเนี่ย
เข่ากับเท้าเนี่ยค่ะ มันเจ็บเหมือนรองช้ำแต่ว่ามันเป็นปลายเท้าแต่มันหาทุกหมอหมอแล้วไม่สามารถทำได้จนกระทั่งคิดว่าอะไรไหมคะชาติเก่าเราไปตอกตะปูเท้าใครเขาไว้ป่ะไม่รู้
โอ้
<laughs> แล้วมันทำให้เราเดิน
คืองี้คุณหญิงหมอผมแนะนำนะคุณหญิงลองลองไปหาคุณหมอฝังเข็มผมผมว่าไอ้โรคนี้มันจะรักษาได้โรคฝังเข็ม
ระวัง
อืม
หายแล้วผมพยากรณ์นะจากนี้นะเดี๋ยวต้องติดตามดูกัน
ค่ะ
เพราะดาวเสาร์พ้นกับดาวอังคารแล้วเนี่ยนะดาวเสาร์พ้นดาวอังคารไออาการเนี่ยจะดีขึ้นจะหาย
โอ้ขอบพระคุณค่ะ
เออจะหาย
ประมาณประมาณเมื่อไหร่คะอาจารย์ลักษณ์
ก็เมื่อคืนนี้ที่เราบันทึกเทปนี่คือวันที่สิบเก้าเมื่อคืนนี้ตอนตีหนึ่งห้าสิบหกดาวดาวดวงนี้ย้าย
อ๋อ ย้ายแล้ว เพราะฉะนั้นก็จะเดี๋ยวพออาจจะเปลี่ยนวิธีการรักษาก็จะค่อยๆโล่งค่อยๆดีขึ้น
อืม อ่าจะดีขึ้น
ใช่ ทีนี้ คำถามที่ว่า งานที่คุณหญิงทำ จะคงอยู่ต่อไปและสำเร็จไหมผมดูว่าสำเร็จเพราะงี้นะมันไม่ได้พูดไปพร่อย คุณหญิงเห็นไหมสุภะสุภะเป็นมหาอุดแปลว่าสำเร็จอย่างยิ่งใหญ่ในไฟนอล แปลว่าทำต่อไป
คุณหญิงหมอยังมีคำถามอะไรอยากถามอาจารย์อีกไหมคะ
ก็คือทุกอย่างเนี่ยงานมันต้องใช้ปัจจัย
ครับ
แล้วก็เผอิญมีมรดก
ครับ
จะขายได้ไหม มันยากมาก
อืม เอาล่ะ
คือในดวงชะตานี้นะ ถ้าพูดถึงเรื่องของการขาย
ค่ะ
ขายมรดกคือแปลว่าที่ดินใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
มีดาวเกี่ยวกับที่ดินเนี่ยมีตำแหน่งเป็นจุลจักร ในพื้นชะตาเดิมจริงๆแล้วผูกพันมากนะมันต้องมีความผูกพันเลยนะที่ดินหรือทรัพย์สมบัติของคุณหญิงเนี่ยเพราะฉะนั้นถ้าเกิดจะคิดจะขายดูจากองค์ประกอบของมุมของดวงดาวเนี่ยปัจจุบันเนี่ยดาวพฤหัสบดีจร
ค่ะ
เดินหน้าจะเป็นงี้นะ ในวันที่สองตุลาคมปีนี้ คือคือแปลกดาวพฤหัสบดียก ในวันที่สิบสามพฤษภาที่ผ่านมาจากราศีพฤษภเรือนการเงินของคุณหญิงไปสู่เรือนสัชชะ ในวันที่สิบสามพฤษภาและอยู่ไปจนถึงวันที่หนึ่งตุลาคมและจะโคจรเสิร์ชเดินหน้าเข้าราศีกรกฎมีตำแหน่งเป็นมหาอุดทับพฤหัสบดีเดิมพฤหัสบดีจร ปะทะพฤหัสบดีเดิมให้คุณวิเศษที่สุดในรอบสิบสองปี เกี่ยวกับพันธุเกี่ยวกับที่ดินแปลว่าจะมีเกณฑ์การขายที่ดินตามดวงชะตาจรเป็นปฐมเกณฑ์หลังสองตุลาคมตามโครงการที่ว่าอันหนึ่งจันทร์เป็นสิบเอ็ดแท้แก่รักพฤหัสบดีสี่ทรงศักดิ์แช่มช้อยพฤหัสบดีจะจรเป็นสี่ทรงศักดิ์ทับพฤหัสบดีเดิมเป็นมหาอุดเรื่องที่ดินจะขายได้ตามประสงค์ตั้งแต่สองตุลาถึงยี่สิบสองธันวาคมฟันธง
Amarin ทีวี